ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ ตัวเลขล่าสุดผู้เสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า สามแสนแปดพันหกร้อยสี่สิบสอง ครับเสียชีวิต ติดเชื้อแล้ว สี่ล้านหก สี่ล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวเลขก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าในประเทศของเราตัวเลขจะดูดีขึ้น เมื่อวานนี้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม แต่ขณะเดียวกันเราก็กำลังเข้าสู่เฟสสอง จะมีการ ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ตัวเลขของเราเองถึงแม้จะดูสวย แต่ก็จะเห็นนะครับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้วางฉากทัศน์หรือ scenario ไว้ สาม ฉาก ถ้าปล่อยไปเลยคนติดเชื้อคนเสียชีวิตเป็นอย่างไร ถ้า เคร่งครัดเต็มที่เป็นอย่างไร แล้วถ้ากลางๆอย่างที่เรากำลังทำอยู่จะเป็นอย่างไร แสดงชัดเจนนะครับว่ายังไงยังไงยอด ของผู้ที่ติดเชื้อจะต้องเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องทำใจครับ แต่จะต้องเตรียมการ ป้องกันสกัดกั้น มิฉะนั้นถ้าหากเราไปสู่การผ่อนคลายเฟสสองแล้ว ตัวเลขเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่ ก็เป็นลักษณะที่ บอกว่าหลังจากทุบด้วยค้อนก็ต้องฟ้อนรำ ฟ้อนรำนี่ก็จะต้องมีขึ้นมีลงครับ แต่มันจะต้องมีลงมากกว่าขึ้น จึงจะเข้าสู่เฟสสาม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ สามเดือนหกเดือนจากนี้ไปหรือไม่อย่างไร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศครับว่าอเมริกายังไงก็จะเปิดประเทศละ ไม่ว่าจะมีวัคซีนหรือไม่ก็ตาม และทรัมป์ก็ประกาศด้วยครับว่า จะต้อง มีการ เจอวัคซีนคิดว่าภายในก่อนสิ้นปีนี้ แต่ทรัมป์เล่นการเมืองที่น่าสนใจและประเทศไทยเราต้องตั้งหลักให้ดีนะครับ นี่คือ Twitter ล่าสุดของทรัมป์ บอกว่าผมภูมิใจที่จะประกาศว่าสหรัฐนั้นจะบริจาค เครื่องช่วยหายใจให้กับเพื่อนของเราที่อินเดีย เรายืนเคียงข้างอินเดีย และท่านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ในช่วงของวิกฤตโรคระบาดนี้ และขณะเดียวกันเราก็ร่วมมือกันในการพัฒนาวิจัยวัคซีน เราจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูที่มองไม่เห็นนี้ นี่เป็นการทวิตเพื่อจะแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าอเมริกากับอินเดียใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก ส่ง อุปกรณ์ช่วยเหลือไปให้ และก็ยังพัฒนาวัคซีนร่วมกันด้วย แต่ก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวครับ สังเกตให้ดีครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาฉะจีนครับ บอกว่าจีนแย่มาก บอกว่าจีนนั้นเนี่ย เป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกา และเป็น ตัวการที่ปล่อยให้โควิด สิบเก้า นี้หลุดออกมาจากอู่ฮั่นจนกระทั่งกลายเป็นโรคระบาดระดับโลกที่ทำให้มีความเสียหายมากมายเหลือเกิน และเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ Fox News Business Fox News ครับ โดยที่ทรัมป์พูดประโยคหนึ่ง ที่น่าจะต้องกลายเป็นประเด็นใหญ่ทีเดียวสำหรับจีนก็คือว่าทรัมป์บอกว่าตอนนี้ผมไม่สนใจที่จะพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไม่คุยนะครับ ไม่คุยนี่แปลว่าประกาศ จะเรียกว่าตัดญาติขาดมิตรเสียทีเดียวคงไม่ได้ แต่ความเป็นมิตรที่ทรัมป์พยายามจะแสดงกับสีจิ้นผิงมาตลอดที่เรียกว่าเพื่อนซี้ผม ที่พูดตลอดว่ายกหูคุยกันเมื่อไหร่ก็ได้ ที่บอกว่าสามารถจะตกลงกันในเรื่องสงบศึกชั่วคราวด้วยข้อตกลงเฟสหนึ่งเพื่อที่จะระงับหรือว่าหยุดยั้งสงครามการค้าชั่วคราว นั่นคือบรรยากาศตอนที่ทรัมป์ต้องการหาเสียงว่าเขาเนี่ยสามารถจับมือกับทั้งคิมจองอึนเกาหลีเหนือ และสีจิ้นผิงของจีน ขณะที่อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐคนก่อนๆนั้นไม่สามารถทำได้ ทรัมป์ต้องการอ้างชื่อสีจิ้นผิง อ้างชื่อของคิมจองอึน อ้างชื่อวลาดิเมียร์ปูตินรัสเซีย เพื่อจะให้เห็นว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่โอบามาทำไม่สำเร็จ เพื่อจะชนะเลือกตั้ง แต่พอมีโรคระบาดมาที่อเมริกาและจำนวนผู้เสียชีวิต ผู้ติดเชื้อยังพุ่งขึ้น ผู้ติดเชื้อนี่ล้านกว่าๆแล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตก็สองหมื่นกว่าแล้ว ทรัมป์ก็ไม่สามารถที่จะอ้างว่าสนิทกับจีนได้อีกต่อไป และมีหนำซ้ำเนี่ยยังฟาดฟันจีนด้วยการบอกว่าจีนจะต้องรับผิดชอบ จะต้องมีการเยียวยา และก็ยังส่งเสริมให้รัฐต่างๆในอเมริกาบางรัฐเนี่ยฟ้องจีนด้วยครับ เรียกค่าเสียหาย เรียกค่าชดเชย สังเกตไหมครับว่าทรัมป์ประกาศจีนเป็นศัตรู แต่ขณะเดียวกันจับมือกับอินเดีย ทั้งๆที่อินเดียกับจีนนั้นอยู่ในเอเชียด้วยกัน ทรัมป์ต้องการจะแบ่งแยกและปกครอง Twitter นี้สะท้อนชัดเจนครับว่านี่คือสิ่งที่ทรัมป์พยายามที่จะทำหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนเลือกตั้งครับ ยังไงยังไงต้องให้เห็นว่ายังมีเพื่อนอยู่ เพราะว่าจีนก็ไม่ยอมง่ายๆครับ การที่ทรัมป์ประกาศจีนเป็นศัตรู และยังพูดด้วยนะครับว่าถ้าจำเป็นเนี่ยเราก็จะต้องลงโทษจีนเพิ่มเติม เช่นข้อตกลงเฟสหนึ่งที่ให้จีนจะต้องซื้อสินค้าอเมริกาเพิ่มในสองปีข้างหน้า สองแสนล้านเหรียญเนี่ยถ้าจีนไม่ทำเราก็จะยกเลิกข้อตกลงนี้ไปเลย ทั้งๆที่ทรัมป์ก็รู้ว่าในภาวะที่เจอกับโควิด สิบเก้า นั้นเศรษฐกิจจีนก็ย่ำแย่อเมริกาก็ย่ำแย่ ดังนั้นข้อตกลงก่อนหน้านี้ก็ควรจะมีการทบทวนกัน แต่จีนก็ยังไม่ได้พูดอะไรแต่ทรัมป์ขู่เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วทรัมป์ยังพูดประโยคนึงเลยครับว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะตัดความสัมพันธ์ไปทั้งหมดเลยเรากับจีนไม่ต้องมีความสัมพันธ์กันเลย นี่มันภาษาการทูตอะไรครับ ที่ประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง จะไปบอกว่า จะตัดสัมพันธ์กับอีกประเทศหนึ่งโดยเฉพาะกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนเนี่ยว่า เลิกคบกันเลยก็ได้ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราก็จะบอกว่าเลิกเผาผีกันเลยก็ได้ ทำไมทรัมป์จะต้องแสดงอาการแรงขนาดนี้ ก็เพราะว่า ตัวเลข ตลาดหุ้นก็แย่ ตัวเลขคนตกงานก็แรงที่สุด ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เกิด Great Depression เมื่อ เก้าสิบ กว่าปีก่อน และคะแนน นิยมของประชาชนต่อทรัมป์ก็ ค่อยๆ ทรุดลงอย่างน่าตกใจ สำหรับทรัมป์นั้นทรัมป์ต้องหาแพะรับบาปครับ และแพะตัวนี้ในจังหวะนี้คือแพะจีน เพราะว่าแพะจีนนั้นเป็นตัวโต และชัดเจน ชี้นิ้วกล่าวหาได้ง่าย และทรัมป์ก็ยังขู่มากกว่านี้ครับทรัมป์ยังต้องการจะบอกว่า คบกับอินเดียดีกว่า และเอเชียนั้นก็มีจีนกับอินเดียเท่านั้นที่เป็นยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นนั้นก็อยู่ข้างสหรัฐเพราะว่าไม่มีอำนาจต่อรองอะไร แต่สังเกตนะครับว่าถ้าอเมริกาเล่นเกมนี้แล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายครับ เพราะเท่ากับว่าแบ่งแยกและปกครองในเอเชียเสีย จีนกับอินเดียนั้นแน่นอนครับ มีปัญหาร้าวฉานกันในประวัติศาสตร์มายาวนานแต่ช่วงหลังนายกโมดีกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็พยายามที่จะหาทางที่จะคบหา กลับมาให้มีความสัมพันธ์กันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้ครับว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่สองยักษ์ใหญ่เนี่ย จะ พยายาม ที่จะเอาชนะคะคานกัน พยายามจะเตะขากันเพราะว่าในภาวะวิกฤตเช่นนี้ต้องช่วยกันครับ นี่คือประเด็นใหญ่เรื่องวัคซีนก็เหมือนกันสังเกตไหมครับว่าในทวีตนี้ทรัมป์บอกว่า จะ จับมือร่วมวิจัยพัฒนาวัคซีน โควิด สิบเก้า กับอินเดีย แต่ขณะเดียวกันก็ชี้นิ้วไปที่จีนว่าจีนนั้นพยายามขโมยความลับผ่าน cyber attack ขโมยความลับข้อมูลของสถาบันการวิจัยโควิด สิบเก้า ทั้งของรัฐและเอกชนจากอเมริกา นี่คือกล่าวหาว่าเป็นโจรกรรมทางไซเบอร์ ชัดๆเลยครับ คือด่าว่าจีนมาขโมยความลับกับฉัน แต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าฉันกำลังจับมือกับอินเดียเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อจะพัฒนาวัคซีน ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนว่า ตอนนี้ทรัมป์ต้องการที่จะ เห็นว่าให้คนอเมริกันเห็นว่า จีนกับเขาอยู่คนละข้างเพราะเรื่องโควิด สิบเก้า แต่ขณะเดียวกันอินเดียกับอเมริกาเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อที่จะรวมตัวกันสกัดอิทธิพลของจีน ถ้าสังเกตก็คือยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐ ใช้คำว่า Indo-Pacific แต่ก่อนนี้เรียก Asia Pacific เอเชียก็ต้องหมายถึง จีนด้วยใช่ไหมครับทรัมป์ไม่ต้องการที่จะให้จีนมาอยู่ใน กลุ่มก้อนนี้ ต้องการดึงอินเดียมาเป็นพวกเพื่อที่จะ สลายอิทธิพลของจีนในทุกรูปแบบ นี่คืออันตรายที่น่ากลัวครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการแข่งแย่งอิทธิพลกันในเอเชียโดยที่อเมริกาเองเนี่ยขณะนี้ต้องถือว่าอยู่ในขาลง เมื่ออยู่ในขาลงแล้วพยายามจะลากประเทศอื่นลงไปด้วยขณะที่จีนกำลังอยู่ในลักษณะขาขึ้น มีอิทธิพลเพิ่มขึ้นที่สำคัญคือรวยกว่า รวยกว่าสหรัฐถ้าพูดกันถึง รายได้ต่อหัว และถ้าดูเทคโนโลยี ความคืบหน้า การก้าวหน้าทางด้าน ห้าจี หัวเว่ยของจีนนั้นทำให้สหรัฐโดยเฉพาะทรัมป์ออกมาสกัดทุกวิถีทาง ล่าสุดก็ตอกย้ำอีกครับว่า จะต้องหาทางไม่ให้หัวเว่ยเข้ามาทำธุรกิจในอเมริกาและยังชักชวนประเทศต่างๆในยุโรปว่าต้องไม่ไปคบหากับหัวเว่ยด้วย ดังนั้นความตึงเครียดอันเกิดจากไวรัสตัวใหม่นี้ ลามไปทุกด้านครับ เศรษฐกิจก็แย่ การเมืองก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องแยกแยะมิตรและศัตรูอีกครั้งหนึ่ง ผมเห็นในนิตยสาร The Economist ของอังกฤษล่าสุดขึ้นพาดหัวว่า Goodbye Globalization แปลว่าลาก่อน โลกาภิวัตน์ ซึ่งก็แปลว่าความร่วมมือระดับโลกที่เคยมีพยายามที่จะสร้างให้เกิดความร่วมมือกันเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจนั้นเปิดกว้างลดภาษีซึ่งกันและกันทำให้มีการไปมาค้าขาย เสริมให้เกิด ภาวะของการลงทุนร่วมกันเนี่ยบัดนี้กลายเป็นกลับหลังหันแล้วครับ โดยที่ โดนัลด์ทรัมป์ประกาศตั้งแต่ขึ้นมารับตำแหน่งไม่เอาเรื่องของ เอฟ ที เอ ก็คือ Free Trade Area Agreement หรือข้อตกลงว่าด้วยการค้าเสรี ทรัมป์บอกว่าอเมริกาไม่ต้องการ อเมริกาต้องการเจรจาต่อรองประเทศต่อประเทศ สองต่อสอง ไม่เอาลักษณะพหุภาคี พหุภาคีก็มีอะไรครับ ดับเบิลยู ที โอ องค์การการค้าโลก มี เอเปก ซึ่งอเมริกันก็ไม่ค่อยให้ความใส่ใจเท่าไหร่ตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมา มี ที พี พี ซึ่งทรัมป์ก็ ออกตัวถอยออกไปแล้ว และก็ยังมี อาร์ เซป ซึ่งมีอาเซียนและจีนเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมตัวกันเนี่ย อินเดียด้วยเนี่ย ไม่มีอเมริกาอยู่ด้วยครับ ดังนั้นคำว่า globalization ความหมายคือโลกาภิวัตน์โลกจะต้องร่วมมือกันนั้นกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เลิก มันจะกลายเป็นเรื่องของชาตินิยม โดยเฉพาะเมื่อเกิดไวรัส โคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นมา แต่ละประเทศก็เอาตัวรอดก่อนครับ มันยิ่งสะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวของการถอยร่นกลับมาดูแลแต่ประเทศของตัวเองเท่านั้น นี่คือสิ่งที่กำลังจะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับวิถีแห่งโลกที่น่าสนใจ ดังนั้นดูให้ดีนะครับ ผมให้ดูรูปของทรัมป์ให้ดูรูปสีจิ้นผิงและโมดีที่ทรัมป์ล่าสุดเล่นเกมของการแยกค่ายในเอเชีย เห็นเป็นสองค่าย ค่ายหนึ่งเป็นพวกอเมริกา อีกค่ายหนึ่งเป็นพวกจีน มันจะกลับสู่สงครามเย็น ในเวอร์ชันใหม่ สงครามเย็นในรูปแบบใหม่ที่มีเรื่องของ โรคระบาด เศรษฐกิจ การเมืองความมั่นคง จัดเรียง ลำดับกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ทำให้ไทยเราต้องคิดหนักพอสมควรครับ หนักในแง่ที่ว่าเราไม่เหมือนสมัยสงครามเย็นรอบแรก ซึ่งมีพื้นฐานจากอุดมการณ์ทางการเมือง ค่ายคอมมิวนิสต์ฝั่งหนึ่ง ค่ายโลกเสรีตะวันตกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ครั้งนี้อุดมการณ์ทางการเมืองเช่นนั้นค่อนข้างจะเบาบางลง สิ่งที่จะทำให้มีการแบ่งค่ายแบ่งแยกและทำให้ไทยต้องพิจารณาว่าเราจะวางตัวอย่างไรเนี่ยก็คือเศรษฐกิจ เป็นหลักเลยครับ เรื่องปากท้องเป็นหลักเลยครับ และเมื่อจีนมีเศรษฐกิจเฟื่องฟูมาตลอดก่อนที่จะมีโควิด และอเมริกานั้นภายใต้ทรัมป์พยายามจะกดดันประเทศไทยและประเทศอื่นๆ ให้จะต้องซื้อสินค้าอเมริกามากขึ้น ต้องยอมเงื่อนไขอเมริกามากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ หนีไม่พ้นครับหลายๆประเทศในอาเซียนก็ต้องพิจารณาว่า พูดกับจีนจะรู้เรื่องกว่าหรือไม่ โดยเฉพาะในกรณีวัคซีน ที่กำลังวิจัยกันอยู่เนี่ย ไทยเราก็ต้องจับมือกันหลายประเทศ ทั้งจีน อาจจะร่วมลงทุนเล็กๆด้วย ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่น แต่ถ้ามองดู แนวทางของทรัมป์เนี่ยก็คือ การที่จะจับมือกับประเทศบางประเทศเท่านั้นในเรื่องวัคซีนแต่จะไม่จับมือกับทุกประเทศ ฉะนั้นกับอาเซียนนั้นทรัมป์คงไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่จีนนั้นพูดกับอาเซียนพูดกับไทยในลักษณะเป็นมิตรในเอเชียมากกว่า นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ดังนั้นการทูตของเราจึง จะต้องมีการทบทวนและต้องนั่งดูรายละเอียดกันอย่าง รอบด้านทีเดียวครับ ไม่ง่ายครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็แย่ สิ่งที่เราต้องการก็คือการท่องเที่ยวการส่งออก ให้ฟื้นกลับมาก่อนแล้วค่อยไปดู ยุทธศาสตร์ใหม่ที่จะต้องมีการเกลี่ย กิจกรรมความสัมพันธ์ของเรา รอบใหม่เขย่าแล้วก็มาวางหลักกันใหม่เนี่ยแต่ว่าเนื่องจากเรี่ยวแรง อ่อนลงเพราะเศรษฐกิจแย่เนี่ยเราก็จะต้องมองหลายๆด้านพร้อมๆกันไปครับ ขณะเดียวกันสิ่งที่น่าเป็นห่วงเรื่องของโรคระบาดนั้นว่าจะจบเมื่อไหร่เนี่ยก็มีล่าสุดมีข้อมูลมาคำเตือนจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ครับ สำนักงานกองข้าหลวงใหญ่ว่าด้วยผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติออกมาเตือนว่า ค่ายผู้ลี้ภัยในโลกมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างยิ่งครับ ค่ายผู้ลี้ภัยตอนนี้มีที่ไหนบ้างใกล้บ้านเราที่สุดก็คือบังคลาเทศครับ ที่คอกส์บาซาร์ตรงข้ามพม่าโรฮิงญาส่วนใหญ่ครับ ใหญ่ที่สุดและขณะนี้เป็นค่ายอพยพใหญ่ที่สุดของโลกประมาณล้านคนอยู่ที่คอกส์บาซาร์ ของบังคลาเทศ อีกจุดหนึ่งอยู่ที่กรีซ สองจุดนี้แหละครับมีประชากร ของผู้ลี้ภัยสูงมาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เตือนครับว่า ความหนาแน่นของ การอยู่ร่วมกันในค่ายอพยพเนี่ยเป็นความเสี่ยงอย่างสูง เพราะคำว่า social distancing คือให้อยู่กันห่างๆนั้นเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเขามีตัวเลขน่าสนใจก็บอกว่า ความหนาแน่นของประชากรในค่ายอพยพ สูงกว่าแม้กระทั่งบนเรือ Diamond Princess Diamond Princess คือเรือสำราญถ้าจำได้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายร้อยคนทีเดียว ตัวเลขอย่างนี้ครับ Diamond Princess เนี่ยความหนาแน่นของคนตอนที่อยู่บนเรือนั้นเนี่ยตอน หนึ่งพัน ตารางเมตร ยี่สิบสี่ คนอยู่กันอย่างนี้ครับเห็นภาพนี้นะครับนี่ Diamond Princess ปกติเราจะคิดว่าอยู่บนเรือนี่ก็คงจะต้องแออัดยัดเยียดแต่ว่าเรือสำราญนี่ก็อยู่กันห่างๆได้ ฉะนั้นตัวเลข หนึ่งพัน ตารางเมตรนั้นบนเรือ Diamond Princess จะอยู่กัน ยี่สิบสี่ คน แต่ที่ คอกซ์บาซาร์ที่บังกลาเทศ นี่ครับจะเป็นอีกภาพหนึ่ง มีต่อตาราต่อ หนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ยมี อยู่กันสี่สิบคนครับ สี่สิบคน ของ Diamond Princess อยู่กันยี่สิบสี่คน แต่ของ Cox's Bazar อยู่กันสี่สิบคนก็เห็นไหมครับว่าหนาแน่นขนาดไหน แต่ค่ายอพยพที่กรีซสิครับ ค่ายอพยพที่กรีซเนี่ยชื่อ Moria Camp เนี่ยหนาแน่นมากเลยครับนี่คือภาพที่เขาวาดให้เห็นว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรที่ค่ายอพยพที่กรีซนั้นมีถึงสองร้อยสี่คน ต้อง อัดกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ดังนั้นความเสี่ยงก็คือว่าจะมีคนติดเชื้อได้ง่ายขึ้นอย่างยิ่ง เกือบจะเรียกว่าคำว่า social distancing การที่อยู่ทิ้งระยะห่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ที่ Cox's Bazar ซึ่งผมเคยไปเมื่อประมาณสองปีก่อนเพื่อไปทำข่าวไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยเนี่ย ก็อยู่กันอย่างลักษณะที่ เกือบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับที่บอกว่าให้อยู่กันห่างๆตอนนั้นเราก็ไปเห็นว่าเกือบล้านคนแล้วครับ ชีวิตก็ลำบาก อยู่กันเด็กๆโดยเฉพาะ มีทั้งคนแก่และเด็กๆภาพที่เราเห็นก็คือว่าเด็ก ที่ทั้งที่มาหนีจากพม่ามา จากยักษ์ไข่มากับที่เป็นคนสูงอายุเนี่ยมีจำนวนมาก อาหารการกินก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วครับแต่จะพูดถึง ความสะอาดสะอ้านมาตรฐานทางสาธารณสุขนั้นก็เกือบจะเรียกว่า เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะให้มีมาตรฐานสูงพอที่จะให้มั่นใจได้ว่าจะไม่ติดเชื้อ ล่าสุดก็มีข่าวว่า ตัวเลขทางการที่คอกซ์บาซาร์ติดเชื้อไปแล้วสองคน และมีเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่ตอนนี้ กำลังถูกจับตาเฝ้ามองอยู่ว่า ติดหรือไม่ติด ถ้า ในค่ายอพยพเกิดติดเชื้อขึ้นมาแล้วก็ ยุ่งทีเดียวครับ เพราะว่ามันจะแพร่ไปอย่างรวดเร็ว และลองจินตนาการนะครับว่าจะต้องส่งหมอจะต้องมีโรงพยาบาลสนามจะสร้างกันได้อย่างไรจะแยกกันอยู่อย่างไร และแน่นอนชุมชนของคนท้องถิ่นเองที่นั่นเช่นที่บังกลาเทศเนี่ย พอเดินออกมาจากที่ค่ายอพยพ ที่คอกซ์บาซาร์เนี่ยก็เป็นชุมชน คนยากจนของบังกลาเทศเลยนะครับคนท้องถิ่นซึ่งเขาก็ต้องถือว่าเขาเสียสละพอสมควรที่ยอมให้ผู้อพยพเนี่ยมาอยู่ใน ที่บ้านแถวบ้านเขาทั้งๆที่เขาก็มีปัญหาของความอยู่รอดอยู่แล้ว นี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะเราพูดถึงที่สิงคโปร์เนี่ยที่มีตัวเลขของคนติดเชื้อสูงขึ้นตลอดเพราะ หอพักของคนแรงงานต่างด้าว อยู่กันหนาแน่นมากในห้องหนึ่งแคบๆเนี่ยอยู่กันสี่คนห้าคน ใช้ ครัวเดียวกันบางทีใช้ครัวกลางห้องน้ำก็ไม่มีในแต่ละบ้านในห้องก็ต้องใช้ ห้องน้ำกลางเนี่ยก็แปลว่าต้องพบปะ <coughs> สัมผัสกันตลอดเวลา วาดภาพนะครับว่าในค่ายอพยพนั้นเนี่ย ห้องบ้านที่พักเล็กกว่านั้นเยอะครับ และโดยเฉพาะความสะอาดสะอ้านเรื่องของ สุขอนามัยนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ห้องน้ำ ห้องครัว ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ติดกันอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนั้นเลยครับ ดังนั้น ดับเบิลยู เอช โอ กับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็แสดงความเป็นห่วง ว่า ค่ายอพยพ สองสาม ค่ายใหญ่ๆในโลกเนี่ย มีทั้งที่ซีเรียทั้งกรีซและก็ที่ บังกลาเทศ เป็นจุดอ่อนไหวอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าถึงแม้ว่าอยู่ในเมืองแท้ๆหลายประเทศ สะอาดสะอ้าน มีหน้ากากให้ทุกคน และ รักษาระยะห่างกันพอสมควร สามารถที่จะแยกจานข้าวได้ แต่ในค่ายอพยพทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ หรือทำได้ก็ จำกัดเพราะความจำเป็น นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ผู้ลี้ภัยในคอกซ์บาซ่าหลายคนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาก็บอกตรงๆว่ามันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยเรื่องที่บอกว่าให้มีการอยู่กันห่างๆเพราะว่าบ้านก็เบียดเสียดยัดเยียดเวลานอนเนี่ย ก็จะต้องนอนในบ้านเล็กๆนั่นแหละครับพ่อแม่ลูก คุณป้าคุณลุงคุณยายบางทีก็อยู่ในบ้านเดียวกันหมด นี่คือปัญหาที่โลกกำลังเผชิญอีกด้านหนึ่งของ โควิด สิบเก้า ดังนั้นเรายังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดของเราจึง ต้องย้ำอีกครับว่าพรุ่งนี้ จะเริ่มมีการเปิดหลายๆจุดรวมไปถึงห้างสรรพสินค้าด้วย ร้านรวงร้านอาหารด้วยเนี่ย ก็มีคำเตือนมาต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าถ้า มีการปล่อย ลดความเข้มข้น ของมาตรการ และทำให้การแพร่เชื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเป็นระลอกสอง เช่นที่ผ่านมาคนติดเชื้อใหม่ทุกวันต่ำกว่าสิบ ถ้าเกิดอยู่ดีๆอีกสองอาทิตย์จากนี้ไป แปลว่าผลที่จะเกิดตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยมันจะไปปรากฏตัวที่ วันที่สิบถึงวันที่สิบสี่ ตัวเลขวันสองวันอาทิตย์นี้ก็ยังไม่สามารถจะ เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าการผ่อนคลายล็อกดาวน์นั้นมีผลหรือไม่ต้องไปดูวันที่สิบ ถึงวันที่สิบสี่ล่ะครับเราถึงจะรู้ดังนั้นมันไม่ง่ายที่เราจะมาคิดว่าเอ๊ะก็ตัวเลข สองสาม วันนี้ก็ยังโอเคอยู่นี่ แต่ผลจริงๆมันต้องไปปรากฏเจ็ดวันสิบวัน สองอาทิตย์จากนี้ไปครับ นี่แหละจะพิสูจน์กันจริงๆก็ตรงนี้ครับ ดังนั้น ต้องช่วยกัน ทำสิ่งที่จำเป็นห้าข้อที่หมอได้ บอกกล่าวกับเราตลอดนั่นก็คือเรื่องหน้ากากรักษาระยะห่าง เรื่องของ การดูแลสุขภาพเรื่องของ อาหารการกินเรื่องของการไม่ไปมั่วสุม ไม่ไปทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหลายแหละ ต้องช่วยกันรักษาตัวเลขสวยๆนี้เอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ขณะที่เรายังไม่สามารถจะรู้ได้ว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่และยิ่งการเมืองระหว่างประเทศที่โดนัลด์ทรัมป์เล่นอยู่นั้น จะเพิ่มความเสี่ยงให้กับหลายๆประเทศทั่วโลกทีเดียวครับ ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเราจะต้องประเมินกันทุกระยะทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud